สุภโชคเติมพลังใจหวังยึดตัวหลักซัปโปโรยาวๆ ด้านชนาธิปกลับไทยลีกกระแสฟีเวอร์ไม่หยุด ขณะที่แฟนฟรอนตาเล่โคตรงง ปล่อยตัวดังแต่ไม่เสริมใคร เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันเช่นเคยนะครับ แต่ช่วงแรกเนี่ยขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม ห้ากรัม เพียงแค่ เจ็ดสิบ แคลนะครับ มี สอง รสชาติให้เลือกทาน รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ และรสคุกกี้แอนด์ครีม ในราคาเพียงแค่ สิบสอง บาท ซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา คลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับ ช่วงแรกมาจัดเต็มเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับ แนวรุกทีมชาติไทยของทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาพักผ่อนที่เมืองไทยนะครับ หลังจากศึกฟุตบอลเจลีกเนี่ยเขาพักเบรก เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคือทางสโมสรดังๆในยุโรปเนี่ยเขามาอุ่นเครื่อง pre-season ที่ญี่ปุ่นกันเยอะ หลายสโมสรดังก็ได้อุ่นเครื่องอะอย่างฟรอนเตเล่อุ่นเครื่องกับบาเยิร์นแล้วก็มีซิตี้อุ่นเครื่องกับมารินอสแล้วก็มีอีกหลายๆทีม แต่ถ้าว่าซัปโปโรต้นสังกัดของน้องเช็คเนี่ยไม่ได้มีคิวอุ่นเครื่องกับทีมไหนทางทีมก็ให้นักเตะพักซึ่งตัวน้องเช็คเนี่ยพอได้พักก็เลือกกลับมาพักที่เมืองไทยกลับมาเติมพลังใจนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาสุภโชคก็เจอความกดดันหนัก ทั้งการต่อสู้แย่งตำแหน่งในทีมซัปโปโรพอเป็นตัวจริงได้ก็ได้รับความคาดหวังจากแฟนบอลว่าเช็คจะต้องทำให้ดีกว่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กดดันอย่างมาก เพราะอย่างที่บอกว่าการที่ไปเล่นฟุตบอลเจลีกเนี่ยมันไม่ง่ายจริงๆที่จะประสบความสำเร็จ แต่ตัวน้องเช็คก็สู้อย่างสุดใจนะครับพอกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นการเติมพลังใจให้กับน้องเช็คในการไปสู้ต่อที่เจลีกญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเขาได้จัดงาน meeting พบปะแฟนคลับด้วยนะครับที่บุรีรัมย์ก็เรียกได้ว่ามีแฟนคลับเข้าไปหาน้องเช็คไปให้กำลังใจน้องเช็คเนี่ยกันร่วมๆประมาณ ห้าสิบ คนด้วยกันนะครับ บรรยากาศก็อบอุ่นนะครับ พอเช็คได้รับกำลังใจแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยพร้อมจะไปสู้ต่อและในศึกฟุตบอลเจลีกนะครับซึ่งตัวน้องเช็คสุภโชคเนี่ยเขายอมรับว่าโอ้โหในช่วงแรกนี่ที่ญี่ปุ่นเขาปรับตัวยากมาก เพราะว่าทุกอย่างมันใหม่หมด แต่ณตอนนี้เนี่ยเขาปรับตัวได้ดีขึ้นและกำลังสนุกกับการเล่นให้กับซัปโปโร แล้วก็ที่จะตั้งเป้าประสบความสำเร็จจากเจลีก เพราะว่าเขาได้รับกำลังใจจากแฟนบอลพ่อแม่ แล้วก็นักเตะรุ่นพี่อย่างพี่อุ้มพี่เจมาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาพร้อมยอมรับความกดดัน แล้วก็ไปประสบความสำเร็จให้ได้ครับ เป็นทัศนคติที่ดีนะนอกจากนี้เนี่ยน้องเช็คเนี่ยยังย้ำเป้าหมายตัวเองนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างหนัก และพยายามทำผลงานอย่างเต็มที่ เมื่อได้รับโอกาสลงสนาม รวมถึงการยึดตัวหลักในทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรเขาจะทำให้ได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย ฝากแฟนบอลให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้น้องเช็คเนี่ยลงเล่นไป สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการนะครับ ยิงไป ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยกันนะถือว่าสถิติไม่ธรรมดานะครับ ก็การกลับมาเติมเติมพลังใจในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้น้องเช็คอ่ะโอ้โหมีความสุขมากขึ้นในการกลับไปซัปโปโรกลับไปลุยเจลีกครับให้กำลังใจกันได้เดี๋ยวซัปโปโรโหกลับมาเตะอีกครั้งก็ช่วงต้นเดือนเลยนะครับดูกันว่าน้องเช็คจะได้ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะว่านั้นล่าสุดเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออก ในเรื่องของแท็กติกในครึ่งหลังนะครับแต่ก็เดี๋ยวรอดูเพราะซัปโปโรในช่วงเลกสองก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคาเนโกะไม่อยู่แล้วแล้วก็ไม่มีข่าวว่าจะเสริมใครมาเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ที่มีอยู่และตัวของเช็คเองเนี่ยก็ต้องโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดนะครับส่งกำลังใจให้เช็คสุภโชคกันได้ขณะที่มาอัปเดตเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยนะครับ ถ้าใครติดตาม ไอ จี Story ของพี่เจชนาธิปเนี่ยต้องบอกว่าการที่เขากลับมายังเมืองไทยเนี่ยเขาสามารถปลุกกระแสฟุตบอลไทยให้ได้เลยนะครับแต่เพียงว่าการจัดการต่างๆของสมาคมเนี่ยยังไม่ราบรื่นยังไม่เรียบร้อยลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดตกลงยังไม่รู้ดูที่ไหน แต่ถ้าเกิดพูดถึงการปลุกกระแสเนี่ยหลายคนอยากดูพี่เจชนาธิปลงเล่นในไทยลีกกับ บี จี ปทุมนะครับไม่ว่าจะไปไหนเห็นสังเกตไหมพี่เจชนาธิปจะถูกถ่ายรูปแท็กลง ไอ จี เพราะว่าแฟนบอลชาวไทยอ่ะจะเจอตัวพี่เจชนาธิปยากในช่วงที่ผ่านมาจะเจอก็เจอที่ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมไม่ค่อยเจอที่ไทยแต่พอกลับมาไทยแล้วเนี่ยโอ้ใครก็อยากเจออยากจะถ่ายรูปครับเพราะว่าเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์นะครับนอกจากนี้ไม่ว่า บี จี เขาจะออกคอลเลกชันอะไรมาเกี่ยวกับพี่เจชนาธิปเนี่ย ปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ชุด box set แรกแล้วก็มีชุด box set สองเนี่ยก็ขายหมดภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ คือแบบออกอะไรมาก็ขายหมดแล้วก็ได้ meet and greet กับพี่เจด้วยเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะมีความสุขนะที่ได้มาเจอพี่เจชนาธิปได้พูดถึงได้มาแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องฟุตบอลที่เขาไปประสบความสำเร็จในเจลีกมานะครับ ต้องบอกว่าขายหมดเรียบร้อยแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือกระแส ของ บี จี ปทุมในการที่จะลงเล่นไทยลีกปีนี้เนี่ยปรากฏว่ากระแสดีมากนะเพราะเขาบอกว่าตั๋วรายปีของสโมสร บี จี ณตอนนี้ กำลังจะถูกจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่า บี เจ เอฟ เอฟเฟก เลยก็ต้องยอมรับคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย บี จี เขากระแสลดลงไปเรื่องของการเสริมทัพเรื่องของผลงานแต่พอเขาดึงพี่เจกลับมาปุ๊บโอ้โหกลายเป็น บี จี มาอยู่ในหน้าของสื่อมวลชนแฟนบอลติดตามมากๆเลยก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเปิดสนาม บี จี จะเป็นยังไง ก็ต้องยอมรับว่าถ้าให้เทียบกับบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์เขายังแข็งแกร่งกว่าในเรื่องของการเป็นทีมเต็งแชมป์แต่ก็ประมาท บี จี ไม่ได้ เพราะเขาเสริมทัพแล้วก็เตรียมทีมไว้ดีนะครับ โดยเฉพาะการเสริมนักเตะมีพี่เจ พี่มุ้ย พี่ตัง มีนักเตะต่างชาติมาใหม่ แล้วโค้ชธงก็ได้ทำงานแบบเต็มๆเลย เดี๋ยวรอติดตามกันว่าหลังจากนี้พี่เจจะพา บี จี ประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน ก็รอติดตามนะครับ แล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่อดีตต้นสังกัดของพี่เจชนาธิปกันหน่อยก็คือคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ เกมล่าสุดในโชว์ฟอร์มดีนะ เอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้คือฟอนตาเล่เจอกับมารินอสทีไรเนี่ยฟอนตาเล่เขามักจะทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่ตอนนี้แฟนบอลฟอนตาเล่และสื่อญี่ปุ่นเป็นห่วง เพราะว่าฟอนตาเล่เนี่ยเขาปล่อยนักเตะตัวหลักออกไปเยอะนะ ก็มีการปล่อยโคซุกะ ปล่อยพี่เจชนาธิปสงกระสิน และเผอิญว่านักเตะตัวหลักก็เจ็บเยอะอีก เลอันโดดามิเยา มาซินโย ยูโคบายาชิ และเรียวตะโอชิมะ ทำให้ squad ของฟอนตาเล่ตอนนี้มันเล็กมากๆ ล่าสุดเป็นฟุตบอลโซนนะครับ เขาได้ออกมาวิเคราะห์ว่า ปีนี้เป็นปีที่ยากลำบากของฟอนตาเล่ หลังจากเจอผู้เล่นเจ็บเล่นงานเยอะ แล้วก็นักเตะตัวสำคัญย้ายออกจากทีมไปทั้งชนาธิปโคซุกะ และคือฟอนตาเล่ไม่เสริมใครเลย เขาบอกว่าถ้าเกิดยังไม่เสริมแบบนี้เนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างยาก เพราะนักเตะจะเจ็บด้วยแท็กติกของโทรุโอนิกิ ถึงแม้จะมีแบบแผนอย่างชัดเจน แต่ถ้าคุณภาพผู้เล่นไม่ได้มีแน่นเหมือนเมื่อก่อน ก็ไม่อาจจะประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขามองว่าฟอนตาเล่ควรจะเสริมทัพนักเตะเข้ามาบ้างในแต่ละตำแหน่ง เอออ่ะเดี๋ยวรอดูว่าฟอนตาเล่จะเสริมใครเข้ามาอีกไหมนะครับ แต่ถ้าพูดถึง squad ชุดนี้เนี่ย มันก็ลุ้นยากเหมือนกันนะ แต่โทรุโอนิกิเนี่ยล่าสุดเฮดโค้ชฟอนตาเล่นะครับเปิดใจเขาบอกเกมกับมารินอสทีมทำได้ดี เป็นเกมสำคัญพอชนะก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ได้ก็พอใจในผลงานของลูกทีม ในตอนนี้ก็ต้องใช้นักเตะที่มีอยู่ ถึงแม้จะมีนักเตะหลายคนเจ็บ และนักเตะหลายคนทยอยออกจากทีมไป แต่เขาก็เชื่อมั่นใน squad ที่มีนะครับ ก็ลุ้นแชมป์ยังคงยากฟอนตาเล่ปัจจุบันอยู่อันดับเก้าแล้วครับ โอ้โห ตามหลังจ่าฝูงอย่างโกเบถึง สิบสอง คะแนนเลย แต่ตอนนี้แฟนบอลเขาอยากเห็นนักเตะใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ชนาธิปโคซุกะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าฟอนตาเล่เขาไม่เสริมนะ หรืออาจจะเป็นเพราะแบบ งบมันน้อยลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าทีมไม่ประสบความสำเร็จในช่วงหลังใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุย ก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะ ที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม ห้ากรัมเพียงแค่ เจ็ดสิบ แคล มี สอง รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่ สิบสอง บาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ